ครับก็สวัสดีครับ อยู่กับช่องนนัทเฮลโบรหกล้อซิ่งอีกแล้วนะฮะ
เอาแล้ว เยอะเกิน
<laughs>
ไอ้ยูทูบในช่องยูทูบมันเยอะจริงๆ
นี่ก็จะเอาเจ้าอะไรวะ เมษาป่ะ
เมษา
เจ้าเมษาลงนะครับ
เอ๊ะเกียร์ตัดเลย
เดี๋ยวคลัตช์สตาร์ทเลยฮึ
มันว่างแล้วลูกพี่
นี่ใช้ความรู้สึกใช่ไหม
เดี๋ยวฝนจะมาแล้วแมว
เหยียบด้วยวะคันเร่งอ่ะ
มา
สับโดดดิ
วิ่งดีมากเลย6 เกียร์แล้วนี่ ครับวิ่งเป็นร้อยแล้ว นะ จริง
เออ
ผมวิ่งมาเกียร์5เองผมว่าโอ้ ครับ มา
พอ เอาอีกเอาอีก <laughs> เออใส่เกียร์ได้ตัว
อีกเดี๋ยวไหน
โอ้ลื่นครับ ฝนลงเม็ดมาอีกแล้วครับตอนนี้
เร็ว
ดึงเบรกมือด้วยพี่ ดึงเบรกมือไว้ด้วยวะ <laughs>
ปล่อยเลยไม่เป็นไรหรอก เอ้านับทำไม
ฝนเริ่มลงเม็ดมาอีกแล้วนี่ระเมะระเมาระเมะระเมา หูเตตะเร่
ไม่แล้ว
ลุดเละเลย พูดแล้ว เอาคนขับมาด้วยนะครับเนี่ย อ๋อมันต้องดึงหางออกก่อนนะครับ เนี่ยครับ ฮะ ฮะ
อะไรนะ โอ้ยขา
อ๋อ อ๋อเขามัดไว้บ่ ครับลงแล้วครับ
ระบบแบบ ออโต้ครับโต้มือครับ
ออโต้มือครับ เรียบร้อยครับ เดินลงแบบนิ่มๆเลยครับเนี่ย ฝนก็ตกครับ ลื่นนะครับเนี่ย โอ้ ไอ้แซะครับ แซะผมเซอร์ เดินลงนะครับ ลื่นครับอันตรายครับ โอ้ลื่นนะ เรียบร้อยครับวิ่งลงเลยครับ โอ้เสียงเครื่องนิ่มมากครับ หุยบิดได้ด้วย เก็บขาพี่เก็บขา เอาสลิงเกาะขึ้นแล้ว เกาะเหมือนตอนเอาลงอ่ะ <laughs> ให้โตจัดการเลยครับ อะไร ถอดด้วย ขึ้นถอดอ่ะ เอา ถอดสลิงออกเนาะ ขึ้นดีๆวะเนาะ ยกไม่ไหว เฮ้พี่อะยก เขายกยังไงยกยังไงเอา ไหนทำให้ดูหน่อยเอา <laughs> อู้เหล็กบางๆเองเนาะ
แล้วเขาจะลองอยู่มั้ง
เก็บขาก่อนเก็บยังไงอ่ะ เก็บง่ายไหม อ๋ออย่างงี้นะดึงขึ้นเกาะเฉยๆนี่นะ
โอ้
โอ้เข้าใจ
โอ้ง่ายแต่ว่า
<laughs>
กลัวแค่ที่จะหลบ
โอ้ยไม่หล่นนก นี่เขามาลองไมโครนี่ เขาจะ
เราไม่เห็นเขาลองเทเลอร์ไหมน่ะเออ
เข้าใจ นี่มีแต่ปั่นอย่างเดียวอะ เร่งเครื่องหน่อยเร่งเครื่องหน่อย ไม่เร่งเครื่องเลยครับ
เล่นไงสุดเลย
สายไฟเด้อสายไฟเด้อ
เอวอย่างแน่นอ่ะฮะ แน่นกันมากกันไม่ได้ เอ้าเดี๋ยวรถชนตายได้เลย
นี่ครับ รถยังไม่ทันเอาเข้าบ้านเลยครับมีคนมาดูแล้ว อัดดูครับ โอ้มีฟันใหม่อันหนึ่งด้วย ตีเล็กมาแล้วครับ ตีเล็กสายมัน ฮะ อ๋อรถมารับคนขับบ่ นึกว่าซื้อคนขับมาด้วยเลยนี่ <laughs> เหมือนว่ามันเล็กกว่าไอ้นั่นเนาะ
ใบไงมันเลยเล็กใส่ใบเท่ากันนี่ก็เท่ากันแหละ
ไม่พวกบูมพวกอาร์มมันอะเหมือนมันเล็กกว่าไอ้มีนา
ดินอุ้มอยู่คนเดียว
ใช่ไหม พุงกีเท่าเกือบเท่าไอ้มีนา
เอา มีนามันซื้อมาใหม่เด้ใส่ของ120
นั่นแหละแต่พุงกีอันนี้มันใหญ่กว่าเจ้าวาเลนไทน์อยู่
เดินไปเลยเนี่ย
แต่ใหญ่กว่า
ไอ้5,000นี่มัน4,000
เออ
นิ่ม
ก็เขาไม่ได้เร่งเครื่องเนาะ กูจะให้ผมลงนี่ระมงระมังแน่นอนเอา <laughs> บิดเอวโชว์เลยเนี่ยยกเงี้ยบิดเลยวุบ เพื่อ จะดูว่ามันตกหรือไม่ตกเหรอ
ตกแล้วตอนนี้พี่ฝนน่ะ
ฝนอะตกแต่
<laughs> อันนี้ตกแล้วฝนน่ะตกแล้ว
เออไม่มีตกมันไม่ตกเลยวะ
สวัสดีครับโอ้เจอกันแล้วครับผม
ฝนตกตลอดทางเลยจันโห
จากไหน
ฮะ
เอาแล้วตัดผมมือ
แต่เมื่อกี้รวมนิดนึงเนาะ
โอ้มันร้อนมัน แน่นโอ้
ไม่ได้อัดจาระบีถ้าอัดจาระบีอย่างเงี้ยกิ๊บเลย
เฮ้ยสลักอยู่ปะวะ
บอ
เออเดี๋ยวสลักหลุดเด้อน่ะ
ไม่
แกนสลักมันขาดไอ้ตัวล็อก
อ๋อ ดูเหมือนช้าเนาะ
อะไรได้นี่พอดีแล้วยังไม่ได้เร่ง
บอ
ไม่ได้เร่ง ก็เตะแต่โอ้ตัดเร็วอยู่เลยครับ ก็แค่นี้แหละ เห็นได้ใส่เจ้าสมพงษ์นี่ มาใส่บุ้งกี140รับพังเลย
อ๋อที่เสียแพรซื้อไปนะ จบ
ลองให้ดูถึงจะเร็ว
เดี๋ยวจัดสักหนึ่งผลงานดิ เอาแบบล้อขาดข้างหนึ่งอ่ะ
น้ำท่วมบ่อไหมที่นั่น
ผมยังไม่ได้เข้าไปเลยครับ
อ้าวยังไม่เข้าไปเลยเหรอ
เออผมเทดินเสร็จผมจอดอยู่นี่แหละไม่เข้าไปหรอกฝนขนาดนี้เนาะ
แล้วคันอื่นๆล่ะไปไหนหมด
คันอื่นไม่รู้ออกจากที่เทได้หรือยัง ไอ้ธงกับพี่ต้อมเด้
เขาเทตรงไหนกันเนี่ย
เนี่ยไอ้ซอยรุ่งอรุณนี่ไหม
ซอยที่ผมพากันผมตอนนั้นบอก ใช่ไหมซอยเดิมใช่ไหม
ใช่เหรอ ตัวแบบล้อขาดข้างหนึ่งเลยเด้อ ฝนมาอีกแล้วครับ เริ่มตกหนักแล้วตอนนี้ แงดงอดแงดงอดมันอาจจะบี
แต่บีไม่ได้โดนมา 3-4 วันแล้ว
<laughs> ฮะ
เปลี่ยนสปริง ดูแถวพวกนี้เหมือนกัน
โอ้ ลองทั้งเทรลเลอร์ทั้งรถ แมคโครนะครับ
อ้าวไปลองเทรลเลอร์ต่อ
อุ้ยฝนยิ่งตกแรงขึ้นอ่ะ
ไปนะ
โอ้คู่นี้มาจากไหนกันเนี่ย โอ้ยหนอ ฝนก็ตก กำ พอแล้วพอแล้วเดี๋ยวหมดน้ำมัน โอ้ ไปดู ไปแล้วครับเขามาลองรถ นี่ก็ตาโอก็จะเดินเข้าบ้านแล้วครับ เข้าไปจอดหลังบ้านนะครับ
ร้อย
พัด
ร้อยนั่นแหละ
โอ้ รอบมันเร็วเนาะ ไปแล้วครับ ครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นอนัทเทลบรอหกล้อซิ่งด้วยครับขอบคุณมากครับผม